สวัสดีครับ หมอดูจิตอาสานะครับพยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับผมวันนี้เข้ามาพบกับการพยากรณ์ไพ่นะครับผมประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมแต่ละวันเกิดจะมีเกณฑ์อย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผมผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับประจำเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับมีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับผมครับครับมาดูกันเลยนะครับผมไพ่ใบแรกตนุรักษ์ของเรานะครับผม Queen of Swords นะครับผม เดือนนี้มีเกณฑ์อย่างไรนะครับผม Queen of Swords นะครับผมอ่ะพูดถึงเรื่องของการเหนื่อยยากแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนานานะครับผม แต่ไพ่ใบนี้มันตอบเรื่องของความสำเร็จ ต่อให้มีปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเข้ามาเราก็จะฝ่าฟันมันไปได้นะครับผมแต่จะแบบนั่งชิลๆอะไรอย่างนี้คงไม่ใช่สำหรับไพ่ใบนี้นะครับผมทำอะไร บรรลุแก่เป้าหมายตรงไปตรงมาไพ่ใบนี้จะตอบว่าประมาณนี้นะครับผม ตั้งเป้าปุ๊บพุ่งมันไปไปตามตรงๆอย่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม เดี๋ยวทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับเดือนนี้ทั้งเดือนอาจจะหนักจะเหนื่อยหน่วงแต่ประสบความสำเร็จดีครับผม มาเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับผม ได้ไพ่ The Hermit กันขึ้นมานะครับผมการเงินจะเป็นเช่นไรพอดีไพ่ใบนี้ถ้ามาตอบเรื่องของการเงินพบกระดุมพระนั้น เออ ต้องพูดคำว่าเฮ้อเลยนะครับผม เพราะว่ามันเป็นไพ่มืดนะครับผม กำลังพยายามหาทางอยู่เช่นเดียวกัน ถ้าไพ่ตอนใบแรกเลยมันออกมาเรื่องอุปสรรคฝ่าฟัน ใบนี้ก็เลยคล้องกันไปตรงที่มันก็พยายามอุปสรรคต่างๆนานาก็พยายามหาทางแก้ของมันอยู่ การเงินนั้น พยายามหาทางออกอยู่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นลักษณะของการถ้ารอเรื่องของเงินก้อนจนก้อนใหญ่ๆนะคงต้องให้รอไปก่อนเพราะว่าข้างล่างนะครับผมมันเป็นหิมะนะครับผมหิมะหมายถึง หมายถึงสิ่งที่ยังเพาะปลูกแล้วมันยังไม่ขึ้น ครับผมการเงินเดือนนี้ ถามว่าเป็นยังไงก็ยังคงช็อตอยู่เหมือนเดิมยังคงพยายามแต่พยายามกันต่อไปนะครับ อย่าไปกลัวอย่าไปอะไรกันทุกคนก็ต้องมีขาขึ้นขาลงกันเป็นเรื่องธรรมดา อ่ะมาเรามีทางออกอื่นไหม น่า ถ้าเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์ในภพสหัชชะ พี่น้องหรือลูกพี่ลูกน้องอะไรกันอย่างนี้กันนะครับผมก็ถามเป็นเรื่องแบบนี้ก็จะตอบว่ามีความสุข ถ้าขอความช่วยเหลือให้ไปตรงลักษณะนี้น่าจะดีนะครับผม แล้วลักษณะของเพื่อนฝูงกันกันเช่นกันนะครับผมสหัชชะสหัชชะลองไป เพื่อนเก่าๆเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะให้คำปรึกษาหาทางออกให้เราได้นะครับผมชี้ทางให้เราได้โอเคทรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับไพ่ หกถ้วยนะครับผมอ่ะเรามาไพ่ใบต่อมากันนะครับผม ใน ภพของพันธุนะครับผม อ่า เดือนนี้ถามว่าเป็นอย่างไรนะครับผม พ่อแม่พี่น้องอ่าปู่ย่าตายายทั้งหลายเดือนนี้ เกณฑ์นะครับปกตินะครับผมเดือนนี้มีความสุข กินดีอยู่ดีกันนะครับผมถามเรื่องความสัมพันธ์ของระหว่างเรากับ พวกเขาเดือนนี้แฮปปี้มีความสุขนะครับผมไม่ได้มีเรื่อง บาดหมางกับเดือดร้อนเดือดเนื้อร้อนใจกันเท่าไหร่นะครับผมก็เดือนนี้ก็จะออกทรงนี้นะครับผม แต่ถามเป็นเรื่องของ การอยากมีอยากได้พันธุก็คือทรัพย์สมบัติ ก็ถามว่ามีเกณฑ์ไหมก็มีเกณฑ์นะครับผมเพราะว่า เป็นถ้วยเต็มไปหมดเลยก็คือความสุขนั่นเองนะครับผมอยากมีอยากได้ฝันอะไรก็มีเกณฑ์นะครับผมที่จะได้สิ่งนี้เช่นเดียวกันแต่ก็ให้ระวังเรื่องของการเงินนะครับผมพอไปได้มันปุ๊บไอ้สิ่งที่กำลังมืดๆมนๆพยายามสู้กับมันอยู่ก็ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องเปล่าๆก็ บัดเจ็ตกันดูนะครับผม อ่ะมาไพ่ใบต่อมา The Tower ในภพปุตตะนะครับผม ถ้าเดือนนี้ใครที่ยังโสดอยู่ ยังคิดจะ อยากจะมีคนคุยคนรักกันอยู่นะครับผมไพ่ Tower ตอบว่าอาจจะคุยคุยคุยอยู่แล้วหายไปเลย เพราะว่าเป็นไพ่แห่งความฉับพลันนะครับผมเหมือนเหมือนจะคุยคุยกันแล้วปุ๊บหายไปเลยทันที แต่ถ้าเป็นเรื่องของบุตรบริวารก็ให้ระวังเรื่องของอุบัติเหตุการหกล้มลื่นในห้องน้ำอะไรอย่างนี้ก็ระวังนะครับผม มีเกณฑ์ที่จะ อ่าเป็นพวกอุบัติเหตุหกล้มเพราะว่าไพ่เป็นเรื่องของการตกจากที่สูง ก็ให้ระวังเรื่องพวกนี้นะครับผม ครับไพ่ใบต่อมาครับผม ในภพอริกันนะครับผมไม่ดีแล้วเจอไม่ดีเข้าไปอีกสามดาบนะครับผม ถ้าลักษณะของไพ่ใบนี้ตามประสบการณ์ก็คือเหมือนกับว่าเจอคนที่มันมีลักษณะ คุยคุยกันแล้วทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้หรือ เราอาจจะเข้าไปอยู่ในส่วนนั้นก็ได้นะครับผมเป็นเป็นสองแบบ แต่จะมีเกณฑ์ที่จะ พบประสบคนที่จะแบบมีความคิดต่างกันมีทัศนคติต่างกันแล้วก็มา เป็นดาบสามอันมาทะเลาะทะเลาะกันอะไรเงี้ยนะครับผม สองก็คือเป็นเรื่องของความใจร้อนนะครับผมก็ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความใจร้อนเกิดขึ้น พอใจร้อนก็ทะเลาะกันได้เช่นเดียวกันนะครับผมการทำงานร่วมกันเป็นทีมก็ให้ระวังความใจร้อนเกิดขึ้นได้นะครับผม อ่ะมาไพ่ใบต่อมานะครับภพปัตตนินะครับผม ถามเรื่องมันเป็นไพ่เรื่องการเงินอ่ะมาที่ลูกค้าก่อนเลยลูกค้าเดือนนี้ อัศวินก็แสดงว่าเรานั้นยังคง เอาอยู่นะครับผมยังคงถ้ามีลูกคงลูกค้ามาก็ยังหาเงินกับมันได้นะครับผมต่อสู้กันไปนะครับผมไพ่เป็นสีเหลืองหมายถึงความสุขความสำเร็จ ถ้าถามถึงเรื่องครอบครัวผู้ที่มีครอบครัวแล้วก็ครอบครัวก็ดีนะครับเดือนนี้ เป็นไพ่ที่ดี อ่ะไพ่ใบต่อมานะครับผมจะดีเรื่องอะไรนะครับผม จะดีเรื่องอะไรไพ่ใบต่อมา Wheel of Fortune นะครับผม แหม แต่อยู่ในภพมรณะ จริงๆแล้วเป็นไพ่ที่ดีเลยนะครับผม อสังหาริมทรัพย์ต่างๆการค้าขายต่างๆนานาจะดีแต่อยู่ในภพมรณะนะครับผมก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของทุกขลาภเกิดขึ้นได้นะครับผม เจ็บป่วยกันก่อน เจ็บป่วยเสร็จปุ๊บก็มีเกณฑ์ที่จะได้ลาภที่ดีนะครับผมก็น่าจะเป็นเรื่องนี้เรื่องของอสังหาริมทรัพย์ครับผม มาไพ่ใบต่อมา ความสำเร็จภพสุภะกันมาได้ไพ่ The Empress นะครับผม หมายหมายถึงอะไรก็ถ้าเกิดว่า ถามถึงสุภะนี่ไปมองเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เพราะว่ามันเป็นผู้หญิงครับผมถ้ามีเจ้านายเป็นผู้หญิงอะไรลักษณะนี้หรือคนที่มี อาอายุงานมากกว่าเราขั้นตำแหน่งมากกว่าเรานะครับผมถ้ามีปัญหาเรื่องงานไปปรึกษาท่านเลยนะครับผมท่านจะให้ชี้แนะให้ทางออกให้ดีคอยสนับสนุนเราได้ดี เรื่องอะไร ภพการงานนี่เอง อ่ะในภพของเรื่องของการงานนะครับผมถามว่าเดือนนี้ ที่บอกว่าต้องตั้งแต่แรกค่อยมาว่าต้องผ่าฟันอุปสรรคกันนะครับผมแต่ก็มาถูกทางอยู่นะครับผม พยายามงานที่มีทำไปครับผมถูกต้องแล้วเดินมาอย่างอัศวิน ขี่ม้ากันเลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะครับผมหรืองานที่เป็นเรื่องของอยู่ทางไกลเช่นเดียวกันครับผมงานจะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับผมการติดต่อกัน มีการเดินทางเกิดขึ้นอ่ะผมย้อนกลับไปที่ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่ใบนี้ในภพมรณะนะครับผมขอเติมนิดนึงว่าแต่ถ้าเป็นเรื่องของมีการเดินทางมรณะหมายถึงทางไกลมาไขว้กันพอดีเลย ก็ถ้าเป็นเรื่องของการงานจะประสบความสำเร็จก็ให้มีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะครับผมการงานจะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับผม ครับและนี่ก็คือการพยากรณ์นะครับผมของผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับผมขอให้ผู้ที่เกิดวันอังคารทุกท่านโชคดีครับ
ครับจบไปแล้วนะครับผมสำหรับ การพยากรณ์กันของคนแต่ละวันเกิดกันนะครับผมผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์นะครับผมที่ให้ผมมามีโอกาสดีๆอย่างนี้นะครับผมที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ